ผมมีหลักฐานให้ดูแบบนี้ ก็อยากจะถามว่ายังจะให้สารวัตรจ้อคนนี้ หรือรัฐมนตรีดีอี นะครับลูกของท่านเนวินชิดชอบ ท่านทราบไปด้วยนะครับว่า เมื่อท่านได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีดีอีเมื่อไหร่ ผมจะนำหนังสือเนี่ยไปร้องต่อท่านเลยว่า ในอดีตที่ผ่านมากระทรวงดีอีมีการเก็บเงินเป็นระบบรายเดือนจริงหรือไม่ ทำไมถึงปราบปราม เว็บพนันไม่ได้เพราะมีการเก็บรายเดือนโดยตำรวจระดับสูงของ แถวปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีหรือไม่ อ้างเป็นชุดดี ฟังให้ดีนะครับท่านรัฐมนตรีดี เรื่องของดีเนี่ยมีข่าวหนาหูมานานแล้ว ว่ามีการเก็บเงินเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายเดือน แล้วก็เก็บเงินพวก ผิดกฎหมายออนไลน์ โดยมีตำรวจระดับสูงของ หน่วยงานแถวปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นะครับ เป็นคนเก็บรายเดือน และส่งให้ดีจริงเท็จหรือไม่เราไม่ยืนยัน แต่ที่เรายืนยันแน่ๆคือ มีสวัสดิ์จ้อ อยู่กองกำกับการ1กอง5ของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ เป็นชุดเฉพาะกิจของดี ได้ทำการ ให้การช่วยเหลือผู้ต้องหา ในคดีเว็บพนันที่จังหวัดราชบุรี โดยมีการกรรโชก รีดเงินไปได้22ล้านบาท สวัสดิ์จอไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีหลักฐานแชทไลน์ครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สถานที่ส่งมอบเงินเราก็มีให้ดูตัวอย่างนะครับ คือ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ตกลงเขาเป็นตำรวจ ชุดเฉพาะกิจดีที่มีการ จับกุมผู้ต้องหา เจ้าของเว็บพนันหรือ กรรโชกรีดเงินเจ้าของเว็บพนันกันแน่ เรื่องมันแดงเพราะว่า มีการเรียกเงินครั้งแรก2ล้านบาท บอกเป็นค่า เอกสารในสำนวน ของจังหวัดราชบุรีสภ.เมืองราชบุรีเลยผมเอ่ยชื่อเลย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7รับทราบไปด้วย ผู้การจังหวัดราชบุรีรับทราบไปด้วย แล้วก็ผู้ กำกับปภ.ภาค 7รับทราบไปด้วย และตำรวจภูธรผู้การตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมรับทราบไปด้วย รายชื่อพวกนี้78คน นะครับ เงิน22ล้านนี่แบ่งกันยังไงไม่รู้ แต่สวัสดิ์จ้อ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่เป็นชุดเฉพาะกิจ DE เป็นผู้มาเอาเงิน22ล้านบาท จุดแรก ไปสถานบันเทิง ในจังหวัดนนทบุรีได้ไป2ล้าน จุดที่2มาเอาเงิน20ล้าน พื้นที่สน.โชคชัย ที่อาบอบนวด ได้ไป20ล้าน อีก10ล้านเนี่ยที่มารีดเนี่ย โดยบอกว่าพนักงานสอบสวนสภ.เมืองราชบุรีเนี่ย จะช่วยอำนวยความสะดวก ไม่ขยายผลไม่ติดตาม อะไรทั้งสิ้น ขอเพิ่มอีก10ล้าน เป็น32ล้าน ดังนั้นหลักฐานที่เรามีในขณะนี้พรุ่งนี้ 10 นาฬิกา ผมจะไปร้องผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจนครบาล ซึ่งขณะนี้ได้ รับเรื่องจาก พลตำรวจเอกประจุวงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งผมได้มีการประสาน เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ได้ประสานกับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ในฐานะผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ให้ทราบได้ว่า สวัสดิ์จ้อหรือ สวัสดิ์ณัฐการ เป็นผู้ มารีดเงินได้ไป22ล้าน 10 โมงพรุ่งนี้ ในขณะนี้ กองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนสอบสวน นำทีมโดยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์ รับดำเนินการในการสืบสวนสอบสวน มีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก ถึงกระบวนการตำรวจนอกรีด จำนวนมาก ในการรีดเงินเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ ตามที่ตำรวจกล่าวอ้าง ได้ไป22ล้านบาทเป็นเงินสด และสารวัตรจ้อคนนี้ ทำมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งทำไม่ใช่นี่เคสนี้เคสแรก ทำมานานแล้วนะ เนี่ยเรามีแชทไลน์หมดครับ หนาเป็นเตอะ เรามีภาพ ผมอยากจะบอกทุกคนครับว่า วงการตำรวจไว้ใจไม่ได้ ผมไม่ได้กลัวเลยสวัสดิ์จอกระจอกกระจอกแบบนี้ ผมจับ ระดับ พันตำรวจเอกผมก็จับนะ ดังนั้นเนี่ย ด้วยความโลภเนี่ยจะเอาเขาอีก10 ล้าน ได้ไป22 ล้านเนี่ยไม่พอใจ จะเอาอีก10 ล้านพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ตรงนี้ผมร้องผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้สืบสวนสอบสวน ขยายผล เพื่อจะให้ออกหมายจับ ตำรวจนอกรีตพวกนี้ ให้หมด เอามาลงโทษตามกฎหมาย ก็ฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิรัตน์ พันเพชร ผมมีหลักฐานให้ดูแบบนี้ ก็อยากจะถามว่ายังจะให้สวัสดิ์จอคนนี้ หรือรัฐมนตรีดีอี นะครับลูกของท่านเนวินชิดชอบ ท่านทราบไปด้วยนะครับว่า เมื่อท่านได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีดีอีเมื่อไหร่ ผมจะนำหนังสือเนี่ยไปร้องต่อท่านเลยว่า ในอดีตที่ผ่านมากระทรวงดีอีมีการเก็บเงินเป็นระบบรายเดือนจริงหรือไม่ ทำไมถึงปราบปราม เว็บพนันไม่ได้เพราะมีการเก็บรายเดือนโดยตำรวจระดับสูงของ แถวปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีหรือไม่ ตำรวจบางนายผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนเลย บางคนได้เป็นนายพลได้เป็นรองผู้บัญชาการ ได้เป็นผู้การได้เป็นผู้บัญชาการ ได้มาจากการเล่นสามกองกับตำรวจผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะ การเล่นสามกองของตำรวจระดับสูงในกองบัญชาการต่างๆ ที่ไปเล่น กับระดับตำรวจระดับสูง ในวงการเขารู้กันหมดว่า มีใครบ้างที่ไปเล่นสามกอง และได้ดิบได้ดีเป็นผู้บัญชาการ ได้ดิบได้ดีเป็นรองผู้บัญชาการ บางคนมีคดีติดตัวอยู่ที่ศาลจังหวัดชลบุรีเลย แต่ไปเล่นสามกอง ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการ ภาค 2นี่ขนาดมีคดีอยู่ที่ศาล จังหวัดชลบุรีนะ เล่นสามกองกับผู้ใหญ่ จนได้ดิบได้ดีได้เป็นรองผู้บัญชาการภาค 2ทั้ง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเป็นคน จับ นายตำรวจคนนี้เอง ที่ไปกระทืบแอดมินเพจเว็บพนัน โดยที่ แอดมินเพจเว็บพนันอ้างว่าตำรวจระดับสูงคนนี้เนี่ย เป็นเจ้าของเว็บพนัน และคดีนี้ศาลรับฟ้องแล้วด้วย แต่ ได้ดิบได้ดี ได้เป็นรองผู้บัญชาการภาค 2 เห็นไหมครับวิธีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผมอยากจะบอกตำรวจทั่วประเทศนะครับว่า ถ้าคุณอยากได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนายพล ได้เป็นผู้บัญชาการ ได้เป็นรองผู้บัญชาการ คุณต้องหัดเล่นสามกองครับ ถ้าคุณเล่นสามกองคุณไปเล่นกับผู้ใหญ่ตำรวจระดับสูงเนี่ยแล้วคุณแกล้งแพ้เนี่ย คุณจะได้เป็นรองผู้บัญชาการได้เป็นผู้บัญชาการครับ เรื่องนี้ รู้ตัว คนเล่นหมดเล่นที่ไหนยังรู้เลย สามกอง นี่คือความอัปยศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่แต่งตั้งนายพล ด้วยการเล่นสามกอง เงินที่เอาไปเสียให้สามกอง ก็เป็นเงินที่รีดมาจาก เจ้าของทำธุรกิจผิดกฎหมาย วงการตำรวจมันถึงเน่าเฟะ วันนี้พี่น้องประชาชนไปดูเลยครับ ประชาชนไปโรงพักแทบจะสิ้นหวัง หมดศรัทธากับ สิ่งที่ตำรวจ ทั่วประเทศ มันหมดความหวัง คดีที่สภ.โนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี มีคดีรถชนคนตาย อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมชาวบ้านเนี่ย คนยากคนจนถึง มาพึ่งกับผม มีคดีรถชนคนตาย บอกว่า ป้ายทะเบียนหล่น